สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ2เหรียญนี้นะครับท่าน เป็นพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับท่านแต่ก่อนอื่นก็ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับจะเพิ่งเลื่อนนี้ไปไหนนะครับท่านจะไม่ได้รู้ว่า2เหรียญนี้ เป็นไปมายังไงครับระหว่างพระเศียรเล็กเหรียญนี้กับพระเศียรใหญ่เหรียญนี้กับพระเศียรเล็กเหรียญนี้ครับท่านไปไปมามาพูดกลับไปกลับมาเนาะผมก็ มาดูเหรียญแรกครับเนี่ย พระเศียรเล็กนะครับภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก่อนรัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านก็สวยงามเอาการนะครับนี่คมชัดเจ๋วมากเลยครับนี่เงาวับเลยครับ เป็นเหรียญที่ทำการล้างเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเหรียญพระเศียรเล็กเหรียญนี้ครับเห็นชัดเจนเลยครับเป็นเหรียญแบบสองขอบครับนี่ครับ ดูดีๆนะครับตรงกลางนี่ครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ยประเทศไทยอักษรบิวพ.ศ. 2550ครับท่าน ตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามส่วนด้านล่างคือ10 บาทไทยและ10 บาทอาราบิกนะครับ สวยงามนะครับ แล้วมาดูเหรียญที่2ครับเนี่ย เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับท่านส่วนเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9 เช่นกันครับ บรมรูปพระองค์ท่านก็สวยงามนะครับท่านดูสิครับเนี่ยยังไม่ได้ทำการล้างอะไรแล้วนะครับ สกปรกเลอะเทอะอยู่เหมือนกันครับ แล้วมาดูเหรียญขอบเฟืองเหรียญนี้ครับสวยงามจริงๆครับเนี่ยขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับ ประเทศไทยอักษรบิวพ.ศ. 2555 ครับท่าน ตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามส่วนด้านล่างสุดคือ10 บาทแล้วก็10 บาทไทยครับ มาสังเกตดูแม่น้ำเจ้าพระยาครับจะล้นครับเนี่ย จะล้นมีล้นแหล่แล้วครับนี่ตรงนี้ครับเห็นชัดเจนเลยครับ แล้วก็วัดอรุณราชวรารามก็สวยงามไม่เบานะครับแบบนี้น่าเก็บสะสมมากครับทั้งสองเหรียญนี้ อนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับ สำหรับสองเหรียญนี้นะครับ พูดตามตรงเลยนะครับ ราคามีแน่นอนครับโดยเฉพาะเหรียญ ปีพ.ศ. 2550 นี้ยอมรับว่าผลิตเยอะครับผลิตเป็นร้อยๆล้านเหรียญแต่ท่านรู้ไหมว่ามันมีอยู่บางเหรียญครับ ที่ขายได้จริงๆครับ ถ้าสมมติว่าเหรียญนี้ เป็นพระเศียรตรงเหรอครับแบบนี้คือพูดง่ายๆก็คือลักษณะนี้ครับเนี่ย ผมเปรียบเทียบให้ฟังครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับ เอาเหรียญนี้ดีกว่าครับเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่ครับเหรียญนี้ครับ ถ้า เป็น หัวหัวแบบนี้ครับหัวหัวแบบนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับท่าน ท่านจะได้เงินทันทีเลย10,000 บาทแน่นอนครับท่าน แล้วก็ถ้าเป็นก้อยๆแบบนี้นะครับท่าน เป็นก้อยๆแบบนี้ทั้งหน้าด้านหลังนะครับคือ ก้อยๆแบบนี้คือด้านนี้ครับด้านนี้ก็ก้อย ฝั่งนี้ก็ก้อย ฝั่งนี้ก็ก้อยแบบนี้ ท่านจะได้10,000 บาทเช่นกันครับท่านขอให้ท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านพยายามดูนะครับสักวันหนึ่ง สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปไม่ได้เองครับท่าน